จริงน่ากลัวมากนะฮะเขาบอกว่าแชร์ว่อนเลยข้อมูลคนไข้ในระบบของกระทรวงสาธารณสุขโดนแฮ็กและมีการเรียกค่าไถ่ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วทั้งหมดเนี่ยข้อมูลอ่ะสิบหกล้านรายชื่อนะคุณผู้ชมเป็นข้อมูลเชิงลึกข้อมูลส่วนตัวทั้งนั้นเลยถึงบอกไงว่าถ้าเกิดว่าเรื่องนี้จริงนี่น่ากลัวมากๆนะคะ
ครับ ครับ เพราะคนที่เอามาโพสต์บอกว่าขอให้มีการตรวจสอบคือไม่แน่ใจว่าจริงหรือไม่แต่มีภาพตัวอย่างข้อมูลที่ค่อนข้างชัดเจนและละเอียดเขาก็เอาภาพเหล่านั้นมาลงด้วยเลย
ใช่ค่ะ เนี่ย Facebook น้องปสามเนี่ยเขาโพสต์ระบุบอกว่าข้อมูลคนไข้ของกระทรวงสาธารณสุขโดนแฮ็กแล้วก็มีเอาไปขายในเว็บไซต์หนึ่งถามว่าข้อมูลสิบหกล้านรายชื่อเนี่ยมีอะไรบ้างก็ชื่อผู้ป่วยที่อยู่เบอร์โทรรหัสประจำตัววันเดือนปีเกิดชื่อบิดามารดาชื่อของแพทย์เจ้าของไข้
ครับ
โรงพยาบาลรายละเอียดต่างๆของผู้ป่วยรวมถึงรหัสผ่านโรงพยาบาลนะคุณ
โอ้โหแล้วเขาบอกลักษณะเนี่ยของเว็บไซต์ที่มาแฮ็กเนี่ยฮะเว็บไซต์ชื่อนี้ชื่อนี้คือเขาระบุไว้นะแต่เรายังไม่อ่านออกอากาศนะฮะเว็บไซต์นี้นะครับคือก่อนหน้านี้ได้มีการแฮ็กพวกเว็บ
อ๋อ
อีคอมเมิร์ซขายของรายใหญ่ไปแล้ว
อืม
นะฮะคราวนี้มาแฮ็กข้อมูลทางด้านสาธารณสุขและโพสต์ขายข้อมูลของคนไข้ของกระทรวงสาธารณสุขประกอบไปด้วยอย่างที่คุณอาริยาอธิบายไปชื่อเชื่ออะไรละเอียดเอ่ย
ใช่
รหัสอะไรต่างๆนานาไปนะฮะ
เออ
แล้วก็ผู้โพสต์ Facebook น้องปสามเนี่ยเขาบอกว่ามีภาพตัวอย่างข้อมูลค่อนข้างละเอียดนะครับไม่แน่ใจว่าจริงหรือไม่และทีนี้นะฮะมีอีกเพจใหญ่เขามาสมทบเลยนะคุณนะ
อืม
คือเพจดราม่าแอดดิก
ใช่ค่ะคือก็โพสต์แฉเพิ่มเติมนี่แหละบอกว่าข้อมูลคนไข้ที่ถูกแฮ็กทั้งหมดสิบหกล้านข้อมูลเนี่ยไม่รู้ว่าแฮกเกอร์ไปแฮ็กมาจากไหน แล้วเอามีการเอาไปขายที่ตลาดมืดในราคาถูกซึ่งถ้าเกิดว่ารายชื่อทั้งหมดข้อมูลทั้งหมดสิบหกล้านรายชื่อเนี่ยนะ
ครับ อืม ครับ
พวกเว็บพนันซื้อไปเนี่ยโอ้โหคงส่งพวก เอส เอ็ม เอส ชวนเล่นการพนันสิบหกล้านคนเนี่ยค่ะ
เออ คือดราม่าแอดดิกเขาพูดตรงๆเลยนะบอกว่าแม่งเอาไปขายกันสนุกเลยนะครับพับผ่าสิวะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม ใช่ค่ะทีนี้พอมันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลแบบนี้ค่ะชาวเน็ตเขาก็คอมเมนต์บอกอ้าวแล้วหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยจะดูแลยังไงนี่มันเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการรักษาด้วยนะถ้าเกิดมิจฉาชีพเอาไปแอบอ้างล่ะประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อจะทำยังไงต่อไป
ครับ คนเขามองไปถึงนี่เลยข้อมูลที่ลงทะเบียนไปในหมอพร้อมทั้งหลายแหล่เนี่ย
ใช่ค่ะ
จะปลอดภัยไหม
เออ
นะลงเลขบัตรประจำตัวประชาชนลงชื่อลงอะไรไปเนี่ยจะปลอดภัยไหมถ้าข้อมูลของสาธารณสุขโดนแฮ็กขนาดนี้นะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้วันนี้เนี่ยก็มีรายงานด้วยนะคะว่าสำนักงานไซเบอร์กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมอ่ะรับทราบเรื่องนี้แล้วนะตอนนี้กำลังประสานหาสาเหตุกับทางสาธารณสุขแล้วก็ตรวจสอบพวกระบบรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์ด้วยต้องไปตามหาตัวคนทำผิดเพื่อดำเนินการทางกฎหมายรวมถึงตรวจสอบไปยังเว็บไซต์ที่มีการเผยแพร่ข้อมูลชุดนี้เนี่ยนะคะปรากฏว่าข้อมูลนี้ถูกนำออกจากระบบแล้วก็จะต้องประสานกับทางสาธารณสุขค่ะว่าข้อมูลชุดที่มันหลุดไปเนี่ยมันหลุดไปจากส่วนไหนแล้วมีคนที่ได้รับผลกระทบจากข้อมูลหลุดเนี่ยมากแค่ไหน คือทางผู้เชี่ยวชาญทางเทคโนโลยีอย่างนายปริญญาหอมอเนกเนี่ยนะคะบอกว่าระบบเนี่ยมันยังมีช่องโหว่ทำให้เกิดการโจรกรรมข้อมูลและวิธีการป้องกันเนี่ยเขาบอกว่าต้องมีรหัสล็อกเอาไว้ไม่ให้แฮกเกอร์เนี่ยสามารถนำข้อมูลไปขายได้
เออส่วนคำถามว่าจริงไม่จริงเนี่ยนะฮะกลายเป็นว่ามีข่าวล่าสุดออกมานะคุณว่าสาธารณสุขยอมรับถูกแฮ็กข้อมูลสาธารณสุข สิบหก ล้านคนผู้ป่วยจริงพบต้นเหตุมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วตอนนี้บิ๊กสธเนี่ยกำลังเร่งหาข้อเท็จจริงกันอยู่บิ๊กสธก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูล
นี่เมื่อเช้า เมื่อเช้าไปเจอคุณอนุทินค่ะนักข่าวของเราก็เลยต้องไปสอบถามเพราะว่าวันนี้เขาประชุมครม.ถูกไหมคะที่ทำเนียบเนี่ยก็พอนักข่าวเจอคุณอนุทินปั๊บก็ถามเรื่องนี้ก่อนเลยคุณอนุทินเนี่ยบอกว่ารู้เรื่องนี้แล้วนะแล้วก็ส่งให้ฝ่ายเทคนิคเนี่ยเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วเบื้องต้นที่รายงานมาอย่างที่คุณสืบสกุลบอกแหละเขาบอกว่าต้นเหตุอยู่ที่เพชรบูรณ์และถ้าเกิดตรวจสอบแล้วมันเป็นการเข้าสู่ระบบเพื่อที่จะไปแฮ็กข้อมูลจริงๆเนี่ยอันนี้ต้องแจ้งความดำเนินคดีให้มารับโทษตามกฎหมายเพราะว่าข้อมูลทุกอย่างอะค่ะมันเป็นสิทธิ์ของผู้ป่วยอันนี้ตามพรบสุขภาพแห่งชาติมาตราเจ็ดเลยมันเป็นข้อมูลด้านสุขภาพมันเป็นความลับอะใครจะเอาไปเปิดเผยจะเอาไปขายแบบนี้มันไม่ได้แล้วก็มีผิดเรื่องของพรบคอมด้วยอ่ะอันนี้เดี๋ยวฟังคุณอนุทินคุณอนุทินที่ให้สัมภาษณ์เมื่อเช้าหน่อยนะคะ
ครับ ครับ
เบื้องต้นก็ทราบมาว่ายังเป็นข้อมูลเบื้องต้นชุดข้อมูลทั่วๆไปไม่ได้มีข้อมูลอะไรที่ ที่เอ่อ เป็นความลับอะไรของคนไข้นะครับ
แต่เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นเป็นครั้งที่สองแล้วค่ะท่านจะมีการปรับระบบพวก firewall หรืออะไรอื่นไหมคะ
ก็คง ก็คงต้องต้องมีการมาคุยแล้วเรื่อง Cyber Security ต่างๆของพวกนี้เรานึกไม่ถึงหรอกว่าคนมันจะคิดได้ขนาดนี้นะเราก็ต้องป้องกันไป
อืมเนี่ยค่ะซึ่งคุณอนุทินย้ำนะไม่อยากให้ตื่นตระหนกเรื่องนี้เดี๋ยวจะเร่งดำเนินการโดยเร็วซึ่งเป็นเรื่องที่ทางสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยต้องไปแก้ไขอยู่แล้วและถ้าเกิดว่าตรวจสอบมีความผิดจริงเนี่ยอันเนี้ยคุณอนุทินบอกว่าจะต้องเอาผิดกับคนที่คิดชั่วอย่างถึงที่สุดไม่มีข้อละเว้นเพราะว่าเรื่องแบบนี้มันก่อให้เกิดความเสียหายกับทางกระทรวงสาธารณสุข
ครับ ครับ
รวมถึงตัวผู้ป่วยด้วย
ทีนี้คนที่เก่งในโลกโซเชียลนะคุณนะเขาไปค้นหาต่อนะฮะหลังจากที่
อืม
Facebook น้องปสามและ Drama Addict เนี่ยเขาเผยชื่อชื่อเว็บไซต์ที่มีการเอาข้อมูลคนไข้ข้อมูลสาธารณสุขเนี่ยไปขายเขาไปดูในเว็บไซต์นั้นนะคุณนะเขาบอกว่ามีผู้ใช้คนหนึ่งนามว่าจุดๆๆได้ประกาศขายฐานข้อมูลที่อ้างว่าเป็นของกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
หรือ Ministry of Public Health Thailand ขนาดไฟล์เนี่ย สามจุดเจ็ดห้า กิกะไบต์โดยคิดราคา ห้าร้อย เหรียญสหรัฐหรือประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบ บาทและอ้างว่าเป็นราคาพิเศษ สอง วันเท่านั้นรับเฉพาะสกุลเงินดิจิทัลหรือติดต่อผ่านกล่องข้อความผ่านอินบ็อกซ์
อื ม
คุณเขาไปสืบจากเว็บอันนั้นนะฮะมีการประกาศขายแบบนี้จริงๆนะครับอ้าวผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะฮะทางสาธารณสุขเองทางกระทรวง
ค่ะ ใช่
ดี อี เอส กระทรวงดิจิทัลเนี่ยต้องเร่งทำงานแล้วล่ะเพราะไม่งั้นข้อมูลถ้ามันหลุดไปตั้งสิบหกล้านข้อมูลเนี่ยนะล้านคนเนี่ยนะ มันเรื่องใหญ่นะ
ใช่ เพราะว่ามีคำถามด้วยไงคุณว่า เอ๊ะ อันเนี้ยมันเกิดจากการแฮ็กจากโรงพยาบาลไหนคือทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาบอกว่ากำลังคุยกับทางโรงพยาบาลนั้นอยู่เพื่อถามถึงความชัดเจน
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ขอบอกชื่อโรงพยาบาลนะ
อืม
บอกได้แค่ว่าเป็นโรงพยาบาลของรัฐ แล้วข้อมูลที่ออกไปเนี่ยถูกแฮ็กจากโรงพยาบาลเดียวเท่านั้น
อืมเดียวนะ
อืม โรงพยาบาลเดียว
นะเมื่อกี้เขาบอกต้นต่อที่เพชรบูรณ์ใช่ไหมนะครับแต่มันมีก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณห้ากันยายนมีรายงานออกมาว่าโรงพยาบาลที่หนึ่งของจังหวัดสระบุรีเนี่ยก็ประสบปัญหาถูกโจมตีด้วยไวรัสเรียกค่าไถ่เหมือนกัน
ค่ะ อืม
ทำให้ระบบของโรงพยาบาลขัดข้องเอ๊ะ
ค่ะ
มันจะแฮ็กแค่โรงพยาบาลต้นตอเดียวหรือเปล่าหรือว่าแฮ็กโรงพยาบาลอื่นๆสังกัดกระทรวงด้วยหรือเปล่านะฮะ
อืม
อ่ะต้องติดตามนะข่าวใหญ่ข่าวนี้นะครับ
ค่ะ